โยชโอเคนะครับผมก็สวัสดีเรากลับมาในเกมของ Dragonball Legends กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะกลับมาในรอบประมาณ 1 สัปดาห์ได้นะฮะแล้วก็กลับมาเปิดกาชา นั่นเองแล้วก็วันนี้มีกาชาใหม่เข้ามานะครับก็โอ้โหกลับมาเปิดกาชาทำคลิปเปิดกาชา Legend ในรอบหลายเดือนมาก เป็นโอ้โหหลายเดือนจริงอันนี้นะฮะมาก็วันนี้มีกาชาอัปเดตมาใหม่กับอีเวนต์มาใหม่ต่างๆนานาครับว่านไปนะครับ ก็จะเป็นพวกของธีมของโรเซ่นะเป็นโรเซ่ตัวใหม่ที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ จากผมดำเป็นร่างโรเซ่นะฮะแล้วก็มีอีเวนต์วนมาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์นี้ ที่เราจะได้เพชรมาด้วยแล้วมารีใหม่หมดเลยมารีทำการรีไอเทมรีด่านใหม่หมดเลยนะครับเท่ากับว่าจะได้เพชร1,000เพชรฟรีทุกคนเลยอันนี้นะครับ1,000เพชรฟรีๆก็ถือว่าเยอะนะ สะสมไว้นะครับนะซึ่งผมก็จะเปิดแค่ประมาณสักให้มันครบ4 step พอเอาการันตี1ครั้งพอจะได้แบบมีเพชรเหลือไว้เปิดกาชาอื่นผมไม่ค่อยจะ need มันเท่าไหร่ไม่ค่อยจะอยากได้มันเท่าไหร่นะไอโรเซ่เนี่ยแต่มันก็เท่อยู่นะครับมันเท่ตอนเปลี่ยนร่างนี่เท่มากเลย นะผมก็คงอยากได้แค่ตัวเดียวคือโรเซ่กับซามัสนะไอพวกเนี้ยผมไม่เคยได้ไงไอซามัสก็ยังไม่ได้ด้วยซามัสตอนเฉลิมฉลอง2ปียังไม่ได้ อาจจะมาได้ในไอวันนี้ก็ได้นะอาจจะมาได้ในกาชามาเลยนะนั่นแหละก็ นะกาชาก็หลักประมาณนี้นะครับจะมีเป็น LF ข้างตู้ก็มีเวเกต้า LF ร่างบูครับ LF ฟิเซอร์ร่างแรกที่ใส่เดดบอลใส่ดาวไซย่าแล้วก็เป็นโรเซ่ ไม่ใช่โรเซ่โรเซ่ตัวใหม่ หลอนแล้วก็เป็นโกเทนนะฮะตัวนี้เก่าแล้วจะได้ มันอาจจะได้เซนไคนะเพราะว่าโกฮังตัวพี่ก็ไปแล้วนะไอโกฮังแดงเนี่ยมันมาก่อนด้วยซ้ำไอตัวนี้มาก่อนด้วยซ้ำนะยังไม่ได้เซนไคเลยอาจจะได้เซนไคในอนาคตรอชมได้นะฮะเหมือน EZA ใน Dokkan อะไรนะ <laughs> ก็มีซามัสนะครับซามัสแบ็กตัวเก่าโรเซ่ตัวเก่าสีแดงนะฮะก็นี่ผมได้มาโอ้โหตันแล้วอ่ะโบแจ็คก็ตันแล้วโกฮังก็ตันแล้วโกฮังมีทุกตัวประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ โบลี่จิไรก็อยู่ด้วยนะครับโบลี่จิไรสีฟ้าอยู่ด้วยแต่ว่าบิจิโต้ไม่อยู่นะ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวพวกตัวเก่าๆตัวเกลือๆว่านไปนะนี่ก็เซนไคได้ผมไม่ได้เล่นมานานนะเซนไคหลายตัวเหมือนกันนะ ดิมอนคิงก็โลได้เซนไคไปแล้วเหรอวะโหเจ๋ง นะก็โอเคประมาณนี้แหละนะฮะซึ่งเหมือนเดิมผมจะมาเปิดแค่4 step พอนะครับก็เท่ากับว่าจะเปิดเท่าไหร่วะประมาณ 2,000 กว่าเม็ดนะครับนิดเดียว2,000 กว่าเม็ดก็เอาการันตี1รอบแค่นั้นแล้วก็ไปแล้วหนีแล้วเพ่นแล้ว <laughs> นะนั่นแหละนะก็ไปพูดมากลุยเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเรื่องกิจกรรมทีหลังเปิดไปก่อน นะ ซึ่งก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ลุ้นเหมือนกันขึ้นโหลด Data มาว่ะนะแต่จริงๆผมไม่ได้โหลดนะผมแบบบางทีขึ้นโหลดมาก็ใช่ว่าจะได้ตัวใหม่นะครับได้แต่พวกฮีโร่กับ extreme อะไรเงี้ยนะ เพิ่งหวังดีกว่า แต่ก็ไม่แน่ขึ้นโหลดมาก็ได้ตัวใหม่ไง แต่ว่าจะเป็นตัวอะไรฮีโร่หรือเปล่า <laughs> ฮีโร่ใหม่เหรอ เอาละนะครับแต่ว่าน่าจะเป็น extreme ขึ้นไปแล้วตอนนี้ แล้วก็การตี extreme ตัว EX 1ตัววะมาดิ แต่ผมว่าไม่น่าได้ตัวใหม่นะมัน คือผมมาโหลดไม่ได้โหลดมันอยู่ก็จริงแต่ว่ามันก็แบบตัวเก่าๆหมดเลยไง ที่ผมไม่ได้โหลดมา ผมเปลี่ยนมาสารต้องมาโหลด Data ใหม่ไงเห็นไหมเรียบร้อยนะฮะเป็นเจ้าเท้าเซิร์นเองนะตอนนี้ก็ปลดดาวเยอะๆแล้วช่างมันช่างหัวมัน นะไม่ค่อยได้เข้า Legend มานานนะครับเข้ามาก็เปิดกาชาแต่เหรียญเหลืองเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> นะจริงๆอะผมมีเพชรเหลือไว้เยอะนะเว้ยเพชรเหลือประมาณ 3,000 4,000 เม็ดเลยนะแต่ว่าผมเปิดกาชาไอ้นั่นไปผมไม่ได้อัดคลิปเปิดกาชาโกฮังกับบูเท้งไปนะ กาชาที่แบบเพิ่งผ่านไปไม่กี่เดือนนะเปิดไปก็เกลือ 3,000 4,000 เม็ดก็เกลือนะตัวละครใหม่ไม่ได้เลย ก็เลยหมดเพชรเลยต้องมาฟาร์มใหม่อีกตอนนี้ก็เหลือแค่ 3,000 เม็ดเกือบ 4,000 ก็ต้องมาเปิดอีกนะแม่ง จะมีเพชรไว้เหลือไหมเนี่ยผมอยากให้มันได้สัก 5,000 เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะจะไว้แบบเก็บเปิดกาชาใหญ่ดีกว่า แต่จริงๆอันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะเป็น step up นี่ก็ถือว่าเปิดแล้วคุ้มนะครับ แต่ผมอยากเก็บไว้เปิดกาชาที่ผมอยากได้ตัวละครนั้นดีกว่าอย่างเช่นแบบพวก UI หรืออะไรเงี้ยนะ น่าจะมีโอกาสน่าจะได้เปิดน่าจะโอเคกว่าเปิดกาชาพวกนั้นนะ UI อะไรก็พวกแบบกูจิต้าบูอะไรเงี้ยนะ มาทีก็จะได้มีเพชรไว้คอยสนับสนุนเปิดได้อะไรเงี้ยนะ โอเคมาแม่ง extreme ล้วนมันเนี่ยฮะ แอนิเมชันแบบว่ากึ่งกลางมากไปต่อยเขาแล้วก็โดนแล้วก็ ตีเขาไม่ชนะ <laughs> ตีเสมอไอ้ฮาร่า เรียบร้อยครับผม extreme ล้วนนะฮะ5ตัว โอเค เข้าใจได้ เรื่องธรรมชาตินะครับเรื่องธรรมชาติของเกมนี้เลยนะฮะ ต่อไป step 3ถ้า700 เมตร10ตัวนะฮะมีโอกาสได้มา10ตัวมีโอกาสได้เยอะเหมือนกันนะนี้ นะก็หวังว่าจะได้ขอดู rate แล้วกัน rate มันเท่าไหร่โอกาส drop เนี่ย Z Power List 1% นะฮะ โกฮังเกเซียแมนก็ 1% เหมือนกันโรเซ่โกฮังเกเซียแมนนะครับลืมพูดถึงไอ้นี่เลย <laughs> ข้ามหัวไปเฉยเลยไอ้โกฮังเกเซียแมนกับวิดีโอเกเซียแมนเนี่ยนะ1กับ2นะ นั่นแหละ 1% นะครับโอกาสออก 1% นะเอาจริงออกสามารถมาก็ได้นะผมก็โอเคแล้วถ้าออกสามารถมาเนี่ยจะดีมากเลยออกสามารถม่วงมันก็โอเคแหละไม่ต้องโรเซ่ก็ได้ มา step 3นะครับ ขึ้นโหลดเหมือนเดิม เปิด3รอบขึ้นโหลด3รอบเลยนะ แต่รอบนี้น่าจะได้ของจริงป่ะฮะ ของจริงดิขึ้นโหลด Data สักทีก็ของจริงหน่อยขึ้นมาของจริง โอเคยานตกเยอะมากเอาเบจิต้ามาครับผมเอาว่ะ ST การันตี1ตัวแล้ว แต่เป็นแอนิเมชันเก่ามันจะได้ของเก่าตลอดหรือเปล่าเนี่ยฮะ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นแอนิเมชันเก่าๆจะได้ของเก่ามานะ <laughs> เอาตัวแรกเลยเหรอมาดิ โกฮังนั่นไงของเก่าจริงด้วยเฮียใช่เลย <laughs> แอนิเมชันเก่าของเก่าจริงๆ 1% โอกาสออกเท่ากันก็เรียบร้อยครับผมเกลือดวงไม่มานะ โอกาสน่าจะ 1% เท่ากันพวกตัว SP นะแต่ว่าไปออกตัวเก่าอะไรนะ คือถ้าได้ SP แล้วต้องมาลุ้นดวงว่าจะติดอีกหรือเปล่าจะได้ตัวละครใหม่หรือเปล่ามาลุ้นในลุ้นอีกทีนึง ไม่น่าจะมีเพิ่มเนาะ เรียบร้อยนะฮะ ได้เป็นโกฮังมาว่ะ กี่ดาวแล้วโกฮังผมเนี่ยประมาณ7ดาวถึงปะ เช็คดิ ต่อไปก็ step 4 step สุดท้ายของเรานะครับ7ดาวแล้วเรียบร้อยจะดาวแดงแล้ว นะ step 4ก็ 1,000 เม็ดนะครับการันตี EX ขึ้นไปนะมีโอกาสได้ ST สูงมากถ้ากูไม่ได้นะแม่งเครียดเลยกำหมัดนะฮะกำหมัดแน่นอน นะฮะ จริงๆผมกะจะไม่ทำคลิปด้วยซ้ำนะจะแบบว่าจะกะจะไม่เปิดแล้วแต่ก็แบบผมจะไปเข้า Dokkan ทำคลิป SBR แต่แม่ง Dokkan ปิดเซิร์ฟไงก็เลยต้องมายอมจำใจเปิดเลยกันนะอันนี้ นะแต่ก็ไม่อะไรหรอกเปิดก็ดีเหมือนกันจะได้มีโอกาสได้นะครับเปิดแค่ step 4 step พอแล้ว นะคราวนี้ขึ้นโหลดว่ะแต่โหลดช้าว่ะโหลดช้าได้โหลดตัวใหม่หรือเปล่าฮะ รู้สึกโหลดช้าๆจะได้แบบโหลดตัวใหม่อะไรอย่างงี้นะ มีโอกาสเหมือนกันนะ โอเคยานตก เบจิต้าไม่มาแล้วนะร่างธรรมดานะผมดำ base form เอาว่าต่อยสูญสีกันว่ะต่อยหน้ากัน เป็นเลดพูนะฮะ เอ้ยซูเปอร์ไซย่าน่ะ น่าจะพิเซอร์น่าจะตายป่ะ ไปเลยเน่นไงเล่าเรียบร้อย SP 1ตัว กูขอรอบเนี้ยตัวใหม่มาดิ ไซย่าแมนก็ได้นะตัวอะไรก็ได้ <laughs> สามารถก็ได้ <laughs> มา SP 1ตัวอุ้ยย้ำช้าใหม่ ไม่ใช่ตัวใหม่เหมือนจะโนฟรีใช่ไหมตอนนั้นฟาร์มได้อยู่ผมไม่ได้ฟาร์มได้เป็นตัว EX มา โอเค นะ เอ้ย EX ใหม่ <laughs> รีบีแอนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมโอเคดีละอย่างไรก็ยังได้ตัวใหม่อยู่เป็น EX ตัวใหม่ นะ อันนี้ EX ล้วนๆนะไอ้มาตีนี้ชึบไอ้เฮียนี่
Oh shit. Here we go again.
ไอ้นี่ เล่นลิ้นเหรอฮะไม่ซื่อเหรอโกฮัง ไอ้เฮีย เฮ้ยเมื่อกี้ก็เพิ่งออกมาไม่ใช่เหรอมาทำไมนี่ โอ้โหแม่งเอ้ย ผมยอมรับเลยว่าแต่ก่อนนี่ผมอยากได้มันมากๆเลยโกฮังตัวเนี้ยไอ้ตัวพังตัวเมื่อกี้ แต่ก่อนนี่คือผมยังไม่ได้เคยได้นี่ผมแบบอยากได้มากๆเลย พอแม่งมาเยอะแล้วแบบโอ้โหอย่างที่เห็นนะ เรียบร้อยยาสีมันตีกูไปแล้ว4 step <laughs> 4 step ไปแล้วนะฮะโอ้โหโกฮัง1ดาวแดงแม่ง ไอ้ห่าอุตส่าห์ได้สปาร์กิ้งทั้ง2ตัวโอกาสก็ 1% เท่ากันก็ได้ตัวเดียวกันไอ้ห่าใช่เหรอวะฮะ เกมมึงหลอนยาอะไรยัดเลทใส่กูปะเนี่ยฮะ เกมหลอนเหรอฮะ <laughs> ทำไมได้โกฮังซ้ำสองซ้ำสองเลยวะเปิด2รอบก็ได้ซ้ำสองเลยแม่ง โคตรซวยเลยนะ 1% เท่ากันอ่ะเนี่ย นะโคตรแย่อ่ะโอเคไม่เป็นไรเลิกบ่นกันแล้วกันมาคราวนี้ ไปเปิดตั๋วนะครับตั๋ว5ใบซึ่งโอกาสได้ตัวใหม่เยอะมากเพราะว่าโอกาสได้ตัวใหม่ 15% นะฮะโลเซ่ 15% เกเซียแมนโกฮังกับวิดีโอ 15% ถ้าไม่ออกโกรธนะไม่ออกโกรธนะครับ ออกให้หน่อยครับผมโลเซ่ก็ได้ครับโกฮังก็ได้ครับ2ตัวเนี้ยออกมาให้หน่อย โอเคขึ้นโหลดนะครับแต่แม่งโหลดเร็วเหลือเกิน ไม่น่าเกี่ยวอะไรผมว่า โอเค แอนิเมชันเป็นบาดักไหมแบบมาแบบการันตีหน้าตู้อะไรเงี้ยฮะ ไม่ใช่ด้วยนะฮะโอ้โห เอาวะมีลุ้นว่าจะยังไงเอามาดูกันนะครับไปเลยโกคู ไปเลยไปดิเอาเฮียแม่งค้างเมื่อกี้ค้างๆ โอเคนะครับแอนิเมชันปกติของเราอันนี้ แอนิเมชันเก่า ผมว่าเลยครับโกฮังออกมาอีกไหมโกฮัง เหยียดเคโรเซ่เว้ยวู้โรเซ่เว้ยตัวเก่าเฮีย เท่เลยเท่โอ้โห 2,000 เมตรผมไปแล้วอะ ไปแบบว่าไร้ความหมายมาก ตั้งแต่เปิดมา4 step ก็ไม่ได้เลยแล้วได้มาโรเซ่ตัวซ้ำที่แบบมีดาวเยอะแล้วก็เอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันดาวเยอะแล้วต้องปลดเส้นทางก็ได้ไม่ต้องเปิดดาวก็ได้อันนี้มัน7ดาวแล้วไง ไอ้ห่าเอ้ย 2,000 เม็ดกูที่กูเก็บมาแม่งละลายเล่นอีกแล้วนะฮะจริงๆนี่คือก็ควรจะเปิดให้มันครบ4 step ให้มันจะได้คุ้มๆหน่อยแต่แบบอย่างงี้ก็ไม่คุ้มนะ 2,000 เม็ดก็ไม่คุ้มอย่างเงี้ยไม่คุ้มหรอก ความคุ้มอยู่ที่ไหนวะฮะ การใช้มันควรจะคุ้มควรจะได้ก็เสือกไม่ได้ฮะกูดวงแม่งโคตรขุดดวงแม่งโคตรนั่นเลยโคตรขุดเลย ขุดบ้าเลยโคตรโคตรกุดดวงขุดขุดอะไรล่ะนะหวังว่า Dokkan จะเข้าข้างเอานะดวงจะเข้าข้างนะ Dokkan แต่รอโกฮังเตเมดมานะครับเข้าเซิร์ฟ GB ก็จะเปิดอีก ถ้าผมเกลืออีกก็โอ้โหคงจะเป็นเดือนที่เกลือที่สุดในชีวิตแล้วมั้งเนี่ยแม่งเปิดอะไรก็เกลือเฮียนะประมาณนี้ครับการเปิดกาชาของผมในกาชาใหม่วันนี้นะครับก็เรียบร้อยครับผม ตามสไตล์ Darkplay นะฮะเกลือครับผม นะก็เดี๋ยวถ้ามีกาชาใหม่ๆจะเปิดเพิ่มอีกถ้าผมมีเพชรพอนะผมจะพยายามเก็บเพชรสะสมเพชรไปเรื่อยๆแล้วกันนี่นะฮะก็พอแล้วกาชานี้หยุดเลย stop เลยนะนั่นแหละนะเดี๋ยวรอกาชาหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับก็เรียบร้อย นะ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันจะเป็นคลิปหน้าผมไปแล้วบาย